ปรากฏว่าขณะนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจในภาพรวมไตรมาสที่สามของเชียงใหม่ ยังซึมซบเซา ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ เรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจ ก็ต้องเรามีข่าวดีกันแล้วมันก็ต้องมีข่าวที่รู้สึกว่าทำให้เราต้องเตรียมตัวรับมือเหมือนกันนะครับไม่อยากจะพูดเป็นข่าวร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่นี่คือสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะยิ่งชาวภาคเหนือนะครับใครอยู่ในที่นี้เป็นชาวภาคเหนือยกมือขึ้นนะครับนะส่งเข้ามาว่าสถานการณ์ใช่อย่างที่ผมจะเล่าข่าวต่อนี้ไปหรือเปล่านะครับปรากฏว่าขณะนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจในภาพรวมไตรมาสที่สามของเชียงใหม่ ยังซึมซบเซา นะฮะเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่คุณวโรดมปิตกานนท์นะครับคุณวโรดมแกบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจไตรมาสที่สามนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในไตรมาสที่สามของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังซึมต่อเนื่องเลยนะฮะจริงอยู่ครับมันมีการคลายล็อกดาวน์เปิดภาคธุรกิจและก็การคลายล็อกดาวน์ถึงรอบที่หกตลอดจนการสามารถให้กลับมาให้เปิดบริการแบบเต็มสูบรูปแบบเช่นร้านอาหารก็ไม่ต้องนั่งห่างกันอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะอันนี้เพียงแค่ยกยกตัวอย่างกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะภาคธุรกิจจริงนะครับของทางด้านเชียงใหม่เนี่ยนะฮะปรากฏว่ายังไม่สามารถฟื้นตัวได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคธุรกิจภาคบริการของเชียงใหม่ขณะนี้ที่ยังหนักหนาสาหัสอยู่ก็คือภาคการท่องเที่ยวนะครับ คุณวโรดมปิตกานนท์ในฐานะประธานหอการค้าเชียงใหม่แกบอกว่าตอนนี้การท่องเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยนะครับถ้าถามว่า จี ดี พี ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเอาเลยฮะรายได้ของเศรษฐกิจจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ภาคการท่องเที่ยว โอ้ สองจุดห้า แสนล้านบาทเนี่ยนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ภาคการท่องเที่ยวแต่ปรากฏว่าตอนนี้เม็ดเงินหายธุรกิจชะงัก ทัวร์ไม่เข้าต่างชาติไม่มีคนเดินทางในประเทศเองก็ยังไม่มาถึงเหตุผลเพราะคนเดินทางในประเทศขณะนี้มักจะเดินทางในช่วงระยะสั้น ใช้รถส่วนตัว ไม่ใช้การเดินทางร่วมในระบบสาธารณะแบบเป็นหมู่ แม้จะมีวันหยุดยาวก็จริงแต่เลือกที่จะเดินทางในช่วงใกล้ๆเพราะฉะนั้นอานิสงส์จึงไม่ได้ขึ้นไปถึงระดับอย่างเช่นภูเก็ตหรือเชียงใหม่อะไรเลยนะครับคุณวโรดมบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ไอ้งบประมาณฟื้นฟูเศรษฐกิจสี่แสนล้านบาทเนี่ยก็ยังไม่ลงไปที่ระบบเศรษฐกิจเลยรวมถึงกรณีของดอกเบี้ยที่เรียกกันว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำซอฟท์โลนเนี่ยนะครับ ในฐานะประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าก็เข้ามาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเข้ามาได้มากกว่านี้นะครับ คุณวโรดมยกตัวอย่างเลยนะครับว่าตอนนี้ร้านอาหารในเชียงใหม่เนี่ยนะปิดกิจการเป็นจำนวนมากครับเอเจนซี่ทัวร์บริษัททัวร์บริษัทท่องเที่ยวตอนนี้ก็ทยอยปิดกิจการจนแทบจะไม่เหลือแล้ว ไกด์ในเชียงใหม่ตอนนี้ตกงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับร้านขายของที่ระลึกย่านตลาดชื่อดังไนท์บาซาร์ตอนนี้ก็เหมือนกันฮะปิดตู้ปิดร้านไกลจนหมดจนไปถึงร้านค้าย่านถนนนิมมานเหมินเหมือนกันนะครับนี่คือสถานะไตรมาสสามของจังหวัดเชียงใหม่นะครับทีนี้ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าเอกชนหลายคนตอนนี้ก็พยายามอยู่แล้วในส่วนตัวทั้งปรับตัวเองทั้งลดเงินเดือนทั้งปรับค่าใช้จ่ายลดตัดค่าใช้จ่ายลดการขยายสาขาหรือว่าปิดกิจการในแต่ละสาขาต่างๆเพื่อคุม กระแสเงินสดของตัวเองให้ได้แต่ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยนะครับคุณวรดมก็ยังมองนะครับว่าเอกชนชาวเชียงใหม่เองเนี่ยก็อยากที่จะเสนอนะฮะข้อแก้ไขไปถึงไม่ว่าจะเป็นทั้งเนี่ยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะคุณวิรไทสันติประภพที่ตอนนี้ก็ถือว่าอีกไม่นานก็เป็นอดีตทางผู้ว่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เสนอขอไปตอนนี้ก็ยังอยากให้ภาครัฐเนี่ยช่วยทำให้เศรษฐกิจเชียงใหม่เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาให้ได้หน่อยนะครับยกตัวอย่างเช่นขอขยายการพักชำระหนี้ออกไปเลยฮะครึ่งปีจนถึงหนึ่งปีเป็นต้นนะฮะขอให้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบสยเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือค้ำประกันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในเชียงใหม่นะครับโดยการเพิ่มวงเงินโครงการค้ำประกันสินเชื่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างเช่นโอนสินทรัพย์เพื่อชำระหนี้ซึ่งเคยเป็นแนวทางช่วยเหลือผู้ประกอบการมาแล้วในช่วงวิกฤตปี สี่สิบ ต้มยำกุ้งขอให้เลือกเอาแนวทางนี้มาใช้ในปัจจุบันได้ไหมอย่างนี้นะครับนอกจากนี้ก็ผ่อนผันหลักเกณฑ์ค้ำประกันเงินกู้แล้วก็ขยายเวลาอัตราดอกเบี้ยพิเศษ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกไปเป็น สามถึงห้า ปีทำได้ไหมเป็นต้นนะฮะแล้วก็ประคองธุรกิจผู้ประกอบการชั้นดีที่ไม่มีประวัติเสียเลยนะฮะให้สามารถเติมวงเงินสินเชื่อเดิมให้เพียงพอเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยไปต่อให้ได้นะครับโอ้โห นะ แสดงว่าขณะนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาคการธุรกิจและภาคบริการที่เป็นทั้ง real sector และภาคบริการของเชียงใหม่เนี่ย มันหนักจริงๆนะครับถ้าดูจากตัวเลขบอกว่าเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จังหวัดมาจากภาคการท่องเที่ยว จำได้ไหมครับว่าภูเก็ตนี่เท่าไหร่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากการท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าในจังหวัดท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะฮะถ้าจะเทียบสัดส่วนระหว่างโรงงานอุตสาหกรรมในภาคเศรษฐกิจจริงเรียกว่า real sector เนี่ยเมื่อเทียบกับปริมาณหรือมูลค่าของภาคบริการเนี่ยมันจะหากันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายจังหวัดที่อยู่ในส่วนต่างๆที่พึ่งพาเกี่ยวกับเรื่องของภาคการท่องเที่ยวหรือภาคของภาคบริการจะได้รับผลกระทบที่หนักสาหัสและค่อนข้างจะเรื้อรังพอสมควรด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เหนื่อยจริงๆนะครับเหนื่อยมากๆเลยนะครับสำหรับหลายคนที่ทำธุรกิจในขณะนี้กันนะครับ